วันนี้ก็พบศิษยาภิบาลอีกครั้งหนึ่งนะครับในวันแรก ของเดือนสิงหาคมเป็นวันจันทร์ที่1พระธรรม2ซามูเอลบทที่12ซึ่งต่อเนื่องจากเหตุการณ์ เมื่อวานที่ผ่านมาในบทที่11ที่ดาวิดได้ทำบาปโดยการล่วงประเวณีและ ฆ่านะครับ อูริยา ได้เสียชีวิตนั้น และบทนี้นั่นเองเป็นบทที่พระเจ้านี้เนี่ยได้ มาส่งคนของพระองค์มาตักเตือน <coughs> ดาวิดนะครับ แล้วดาวิดก็ตอบสนองโดยที่ท่านได้กลับใจ แล้ว วันนี้ผมตั้งหัวข้อ ที่ว่าความรักและความยุติธรรมของพระยาเวห์ ทำไมความรักของพระเจ้านั้นคือพระองค์ทรงเตือนคนที่พระองค์ทรงรัก เหมือนการตักเตือน นะครับ เมื่อเราทำผิด แสดงว่า พระเจ้ารักเรานะครับอย่าให้เราคิดไปอย่างอื่น แล้ว เราได้เห็นถึงความยุติธรรมของพระเจ้าคือเมื่อดาวิดทำบาปดาวิดจะได้รับผลของความบาปที่ตัวเองได้กระทำและเมื่อ ในความยุติธรรมของพระเจ้าเมื่อดาวิดกลับใจ นะครับพระเจ้าก็ทรงยกโทษบาปให้กับเขา แต่เขาเองต้องรับผลลัพธ์ของบาปนั้นนะครับ วันนี้เรามาดูในหัวข้อทั้งหมดให้ข้อคิดกับพวกเรา นะครับ ทั้งหมด3หัวข้อด้วยกัน หัวข้อที่1นั้นคือพระยาเวห์ทรงตักเตือนดาวิดอยู่ในข้อที่1ถึงข้อที่6โดยที่พระเจ้าได้ทรงใช้นาธาน ซึ่งเป็นผู้เผยพระวจนะ นะครับเพราะฉะนั้น เวลาเราทำผิดพระเจ้าใช้อาจจะใช้คนใช้ผู้รับใช้ใช้เพื่อนเราใช้เหตุการณ์ใช้พระคัมภีร์ หรือใช้สิ่งต่างๆที่พระองค์จะทรงเป็นเครื่องมือของพระองค์ในการที่จะมาเตือนเราถึงความผิดที่เราได้กระทำ นะครับแล้วเราได้เห็นในที่นี้นั้นนะครับการ นาธานนั้นเป็นคนที่มีความซึ่งต้องการความกล้า และก็สติปัญญาในการที่จะเตือนเพราะดาวิดเป็นกษัตริย์เพราะฉะนั้นถ้าดาวิดไม่พอใจ เขาอาจจะทำร้ายชีวิตนะครับของนาธาน เพราะฉะนั้นคนที่เป็นผู้ที่พระเจ้าใช้ต้องกล้ายืนหยัด กล้าเสี่ยง กล้าที่จะทำและใช้วิธีการ ที่ตักเตือนด้วยสติปัญญา วันนี้เมื่อนาธานตักเตือน แล้ว ดาวิดก็เป็นคนตัดสินโทษแต่การตัดสินโทษนะครับที่ดาวิด พูดถึง นะครับ เท่ากับเป็นการตัดสินโทษของตัวเองเพราะหน้าที่ของกษัตริย์มีหน้าที่ตัดสินพิจารณาคดีความของประชาชน เมื่อนาธานยก อุปมาอุปไมยผู้ชายสองคนนั้นมา เพื่อที่จะให้ดาวิดเป็นคนตัดสิน แล้วดาวิดก็ตัดสินคือ ผู้ชายคนนั้นสมควรที่จะรับโทษถึงตาย และไม่เพียงเท่านั้นเขาจะต้องคืน ทำไมครับ4 เท่า เพราะเขาไม่มีความเมตตา อันนั้นเนี่ยเราได้เห็นอยู่ว่าคนที่ทำผิดคนนั้นจะต้องรับโทษ นะครับ พูดถึงบาป คนนั้นรับโทษ คือการพินาศนิรันดร์และจะต้องมีครั้งบางครั้งบางความผิดบางอย่าง เราต้องมีการรับผลของมันคือจ่ายคืนกับสิ่งที่เราได้ทำไป ให้เรามาดูนะครับการพิพากษาของพระเจ้า นะ ยืนอยู่บนคำพูดที่ นาธาน ซึ่งเป็นกระบอกเสียงที่พระเจ้าพูดผ่านเขาคือเพราะ เจ้าดูหมิ่นพระวจนะพระยาเวห์ เจ้าประหารอูริยาและเอาภรรยาของเขามาเป็นภรรยาของเจ้า คำว่าดูหมิ่น ใช้คำนี้เนี่ยถึง3ครั้งด้วยกัน อยู่ในข้อที่9ข้อที่10และข้อที่14เพราะฉะนั้นเมื่อเราทำผิดความผิดบาป โดยเฉพาะบาปบางอย่างบางเรื่อง เรื่องการล่วงประเวณีการฆ่าคนซึ่งเป็นบาปที่อยู่ใน2บัญญัติของ บัญญัติ10ประการที่พระเจ้าให้กับโมเสสมา นั้นนะเป็นการกระทำที่เท่ากับเราดูหมิ่น พระเจ้าเหยียดหยามพระนามของพระเจ้า เพราะฉะนั้นดาวิดต้องได้รับโทษ มีทั้งหมดโทษที่ พระคัมภีร์ได้พูดไว้ นะครับ4โทษด้วยกันโทษที่1คือโทษที่ตกกับราชวงศ์ โทษที่2คือตกกับตัวดาวิดเอง โทษที่3คือตกกับภรรยา สนมของดาวิดและโทษที่4คือลูกชายเรามาดูโทษของราชวงศ์นะครับดาบนั้นจะไม่คลาดไปจากราชวงศ์ของเจ้าตลอดไป ราชวงศ์หมายถึงลูกหลานของดาวิด อยู่ปรากฏอยู่ในข้อที่10ถ้าเราไปอ่านต่อไป ในพระธรรม1-2พงศาวดาร 1-2พงกษัตริย์และ2ซามูเอล เราก็จะทราบว่า ใน ราชวงศ์ของดาวิดมีลูกหลานของเขามีการกบฏ นะครับ ต่อสู้คิดจะโค่นล้มอำนาจเนี่ยของดาวิดเอง อันนั้นเนี่ยเป็นคำสำเร็จตามคำพยากรณ์ นะครับ ประการที่2ก็ตกกับดาวิดในข้อที่11เราจะให้เหตุร้ายเกิดขึ้นกับเจ้า จากครอบครัวของเจ้าหมายถึงว่า จากผลที่ดาวิดทำให้ครอบครัวของเขานำเหตุร้าย นะครับมาสู่ดาวิดนั้นก็เป็นจริง เหมือนในครอบครัวของเขา ก็ทำไมครับ ก็ทำการกบฏของเขาและคิดที่จะล้มล้างเขาและฆ่าตัวของเขาเองแม้ว่าเป็นพ่อนะ ประการที่3ครับภรรยานั้นหมายถึงเหล่าสนม นะครับในข้อที่11เราจะเอาเหล่าภรรยาของเจ้าไปหมายถึงเมื่ออับซาโลมลูกคนหนึ่งของ ดาวิดได้กบฏและมีคนแนะนำให้อับซาโลมเข้าไปนอนกับดาวสนมของดาวิด ต่อหน้าต่อตาของประชาชนอิสราเอล ฉะนั้นนี่ครับ นั่นก็สำเร็จตามคำพยากรณ์ถ้าเราไปดู นะที่ปรากฏอยู่ในบทที่14นะครับและบทที่15เราก็จะเข้าใจ เรื่องนี้ซึ่งเป็นเรื่องที่เจ็บปวดมากสิ่งที่ดาวิด ได้รับผลจากการที่ดาวิดได้กระทำ แล้ว โทษนะครับที่ตกอยู่กับลูกชาย คือข้อที่14ราชโอรสที่ประสูติมานั้นจะสิ้นพระชนม์ ก็เป็นลูกที่เกิดจากนางบัตเชบาซึ่งเป็นลูกเกิดจากการล่วงประเวณี เพราะฉะนั้นนะครับลูกนั้นก็จะต้องเสียชีวิตแม้ดาวิดจะต้องอดอาหารถึง7วันวิงวอนทูลขอต่อพระเจ้า แต่นั้นก็ไม่สามารถที่จะทำให้พระทัยของพระเจ้านั้นต้องปรับเปลี่ยนไป นะครับ เราจะได้เห็นในที่นี้นั้น เมื่อเราได้ทำผิด หรือเมื่อเราทำบาปเราเองจะต้องรับผล ของบาปนั้นที่เราทำ ไม่มีนะครับใครที่สามารถที่จะหนีพ้น นะครับจากบาป ที่เราได้กระทำ เราจะส่งผลต่อชีวิตของเราและไม่เพียงแต่ส่งผลต่อชีวิตของตัวเราเอง ส่งผลต่อครอบครัว ส่งผลต่อทำไมครับลูกและหลานของพวกเราด้วย ดังนั้นนะครับบาปบางอย่าง เราต้องระวังโดยเฉพาะบาปเกี่ยวข้องกับเรื่องของการล่วงประเวณีและการฆ่าคนอื่น นั้นนะครับประการที่2ข้อคิดนะครับคือดาวิดกลับใจอยู่ในข้อที่13ถึงข้อที่15ดาวิดพูดคำคำหนึ่งว่าเราได้ทำบาป ต่อพระยาเวห์แล้ว ดาวิดไม่ได้โต้แย้ง ดาวิดไม่ได้หาเหตุผลขึ้นมาพูดโกหกเพื่อปกปิดบาปของตน เมื่อพระเจ้าใช้ นาธานมากล่าว นะครับโทษดาวิด สิ่งหนึ่งที่เราได้เห็นในที่นี้นั้นแม้ว่าดาวิดจะเป็นผู้ที่มีตำแหน่งที่สูง ถูกนาธานกล่าวโทษต่อหน้านะครับข้าราชการแต่ดาวิดไม่ทำไมครับไม่เคย ที่จะ ดาวิดสำแดงถึงการกลับใจอย่างแท้จริง นะครับอันนั้นเป็นจุดดีอันหนึ่งที่ดาวิดมี นะที่มีต่อพระเจ้าหัวใจของเขา เมื่อ พระเจ้าเตือนเราพระเจ้าส่งสัญญาณบอกเราว่าเราได้ทำผิด เรื่องใดสิ่งที่เราควรทำ นั้นก็คือเราต้องสารภาพบาปด้วยความจริงใจ และด้วยความสำนึกนะครับแล้วข้อคิดที่3ครับพระยาเวห์อภัยโทษบาปกับดาวิดในข้อที่13พระยาเวห์ทรงอภัยโทษบาปของฝ่าพระบาทแล้ว นะครับแล้วก็ฝ่าพระบาทจะไม่สิ้นพระชนม์ ก็คือ นะครับ พระเจ้ายกโทษให้กับเราเสมอทุกอย่างแม้ว่าบาปเราจะทำบาป ชั่วเลวทรามอย่างไรก็ตาม พระเจ้าถ้ามนุษย์ เข้ามา และสำนึก และสารภาพ พระเจ้าพร้อมที่จะยกโทษแก่เราและอภัยแก่เรา นะครับ เพราะฉะนั้น อันนั้นคือสิ่งหนึ่งที่ นี่เป็นความรักและความยุติธรรมของพระเจ้าของเรา ข้อคิดนะครับที่เราได้เห็นในที่นี้ แม้ว่าดาวิดจะได้รับการยกโทษบาปคือไม่ต้องเสียชีวิต แต่ดาวิดต้องรับผลลัพธ์ของ สิ่งที่ดาวิดได้กระทำ ผมพูดอีกครั้งหนึ่งนะครับพระเจ้ายกโทษบาปแก่เรา ที่เราได้ทำเมื่อเราสารภาพกับใจ แต่เราเองจะต้องรับผลลัพธ์ของบาป นะครับ ที่เราเองกระทำด้วย นะ ขอพระเจ้าอวยพรพระคำและพระวจนะของพระองค์ ในตอนนี้นะครับ ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า